อย่างแรงอย่างแรงอย่างแรงจะถูกจะแพงต้องแดงไว้ก่อนโลกนี้ไม่ใช่ที่พักผ่อนเราเป็นแมนแมนต้องบวชแสนองค์
กิจกรรมครั้งนี้นะครับ ก็จะเชิญพี่น้องนะครับชักชวน ใครมีลูกมีหลานเข้าไปบวชนะครับ ตอนนี้เขามีโครงการบวช พระแสนรูปทั่วไทยนะครับ ทุกหมู่บ้าน การบวชไม่เสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับ
ก็ดีครับผู้ใหญ่เขาแนะนำให้มาเราก็ดีใจนะครับ
ก็ที่ผมได้ไปชวนลูกบ้านนะครับ ก็ อยากให้ศาสนาพุทธ ตอนนี้พระก็เหลือน้อยลงครับ อย่างหมู่บ้านผมก็เหลือองค์เดียว
ผมเป็นผู
จะบ้วช
ใหญ่
หรือว่าจะงานศพทั้งทีต้องไปนิมนต์พระ
พี่ชายผมเป็นกำ
มาสี่ห้าวัดนะครับ
หน้าที่ละก็ชวนลูกบ้าน
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนนี้พระก็ลดน้อยลง ก็อยากให้สืบทอดศาสนาพุทธ
บริการสมัครบวชตามมา
นักบวชไว้ต่อไป
เงินเดือนก็ไม่เท่าไร งานบุญสู้ได้ยิบตา ผู้ใหญ่กำนันนั้นมีค่าชวนแบบแมนมามาบวชฟรีทั่ว
เป็นการดีกับผู้บวชนะครับ บวชบวชให้ผู้ทดแทนผู้ปกครองพ่อแม่ผู้เสียชีวิต
ใจคุณแม่ ลูกชายบวชแน
ก็ขอฝากถึงผู้นำชุมชนนะครับ
่คุณแม่ชื่นบาน
ระดับอำเภอหมู่บ้านจังหวัด หรือระดับใหญ่โตกว่านั้นนะครับ
ใจชาวบ้านต้องพ่อกำนันละ
ให้ ชักชวนลูกบ้านหรือว่าเป็นแกนนำ
ผู้ใหญ่
เป็นตัวแทนหรือว่าเป็นแกนนำพา ชาวบ้านนะครับ บวช เพราะว่าการบวชครั้งนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ได้ประโยชน์หลายสิ่งหลายอย่างกับผู้บวช นะครับ ในฐานะเป็นผู้นำต้อง ทำเป็นตัวอย่างครับ
ผมเป็นผู้ใหญ่
รู้สึกประทับใจมากที่ผู้ใหญ่ได้ แนะนำชาวบ้านมาบวชตั้งหกคน
อยู่ดงอยู่แดนกันดาร
ก็รู้สึกดีใจประทับใจที่สุด
ผมหน้าทำงานละทุ่มจิตเทใจ ชวนคนมาบวชด้วยความรัก ครั้งนี้บวชฟรีทั่วไทย
ภาคภูมิใจมากครับที่มีโครงการนี้เกิดขึ้นเพื่อ
อำนาจจะผูกขาดไว้ทำไมให้สร้างบุญกันไป
ให้ชาวบ้านได้บวช
รับใช้หมู่
แล้วก็ภูมิใจกับผู้ใหญ่หมู่ สิบเอ็ด ตำบลนิยมชัย อำเภอสะโบด จังหวัดลพบุรี ที่บวชโครงการนี้ และยังชักชวนชาวบ้านในหมู่ มาร่วมบวชอีกหลายองค์ ก็ขอฝาก ท่านผู้นำในหมู่บ้านอื่นๆ หมายถึงหมู่บ้านอื่น หรือตำบลอื่น หรือจังหวัดอื่นๆ อำเภออื่น ก็ ขอฝากว่าให้ชักชวนช่วยกัน ชวนมาบวช
บุญชวนชายแท้ทุกคนแจ้งข่าวบุญชวนชายแท้ทุกคนออกบวชสร้างกุศลมาล้นสภาแน
งานนี้เข้ามาแล้วผมก็มีจิตศรัทธาที่ว่าจะบวช
่
เพราะว่าผู้ใหญ่ก็เชิญชวนให้ผมบวช
รู้สึกยินดีนะครับที่ได้มีส่วนร่วมในการ สืบทอดพระพุทธศาสนาครับให้คงอยู่ในคู่กับโลกใบนี้นะครับ ครับแล้วก็ขอเชิญชวน ชายไทยนะครับที่มีคุณสมบัติครบถ้วนนะครับ ให้เร่งตัดสินใจฮะเข้าร่วมโครงการ บวชพระหนึ่งแสนรูปทุกหมู่บ้านทั่วไทยครับ
เดี๋ยวนี้ พวกคณะชาวบ้านของผมก็อยู่ในศาสนาพุทธ ทุกคนนะครับในในเขาสามยอดเนี่ยคือ จะมีแต่ศาสนาพุทธอย่างเดียวนะครับท่านผมก็ประชุมชาวบ้านประชุมชาวบ้านก็ชักชวนชาวบ้านขอให้มาเข้าร่วมโครงการแสนรูปนะครับ
แม้ใครจะมาเป็นรัฐบาลผู้ใหญ่กำนันก็เอาบุญตลอด
ผมเห็นว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดี เพราะ ถ้าคนได้บวช ก็จะทำให้คนดิบเป็นคนสุข จะทำให้คนที่ไม่มีคุณธรรมศีลธรรมประจำใจ จะเป็นคน ที่มีศีลธรรมประจำใจ กลับมาสู่สังคมและครอบครัว ประเทศชาติก็จะอยู่อย่างสงบ จะมีความสุขกันทุกคน ผมเห็นว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดี จึงตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่ครับ ขอบคุณครับ
ผมตั้งใจมาบวชในพระพุทธศาสนา เพื่อเป็นตัวแทนของหมู่หมู่หมู่บ้านผมนะครับผม มีโครงการนี้ผมก็มีโอกาสได้บวชผมก็อยากจะบวช เพื่อตอบแทน พระคุณของพ่อแม่ทุกคนนะครับ ผมขอบคุณปลัดครับที่พาผมมาบวชในโครงการนี้ขอขอบคุณมากครับ
บวชแสนบวชแสนธนาบวชแสนสักราและเอาบุญติดตัวสืบทอดพระศาสนา บิดามารดาแล้วก็ได้บุญชั่วแผ่นดินไทยร่มเย็นไปทั่ว
ในหนึ่งแสนรูปที่ที่เข้าอุปสมบทครั้งเนี้ย ถ้ามีสักหนึ่งหมื่นองค์ที่พร้อมที่จะ สืบทอดพุทธศาสนาต่อไปเนี่ยผมว่าคุ้ม นะครับคุ้มมากๆกับการจัดนะครับ แล้วในส่วนของ กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับของอำเภอบ้านหมี่ทุกคนเนี่ย ได้ให้การสนับสนุนโครงการ โดยตลอดนะครับตั้งแต่ ไปประชาสัมพันธ์ไปชักชวน ไปหา คนที่เหมาะสมที่จะเข้าโครงการนะครับส่วนหนึ่งแล้วก็อำนวยความสะดวกกับ อาสาสมัครที่เข้ามาร่วมนะครับโดยการพาเข้าไปลงพื้นที่
สมัครสิเธอเขาปลื้มดูสายตาเมื่อฟังเพลงแล้วจงทราบว่า ผู้ที่
ชาวไทยที่จะไอของอำเภอบ้านหมี่เนี่ยส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธกันนะทั้งหมดเลยฮะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็ตอนนี้ที่เราเราก็จะลงพื้นที่ทั้งหมดแล้วชักชวนชาวไทยที่มี จิตใจเลื่อมใส ให้เข้ามาร่วมบวชในสนับสนุนในโครงการนี้ครับ ผมคิดว่าเข้าเป้าครับ
ได้บุญร่ วมกันและได้มาเจอเจอ คนที่ชวนปลื้มใจนะเธอ
กรีนพีซมหิดลชวนบวชแสนรูป เฮ้
บวชสร้างบุญ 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 บวชเถิดท่านชายบวชทั้งใจกาย แสงแห่งตะวันอัศจรรย์ชายบวชใจและกาย
ตั้งใจมาตั้งแต่สองสามปีมาแล้วว่า มันไม่มีภาระอะไรแล้ว คือว่าหันหน้าเข้าหาวัด ตั้งใจว่าเออเอาตัวเป็นบังกุศลไป ทำบุญทำกุศลไปในตัวไปด้วย
เธอสร้างพังชนะเป็นบุญใหญ่ในภพชาติ
วันนี้พวกเราจะมาชวน ชาวบ้านทุกๆคนเลยนะครับในในโครงการอุปสมบทหมู่นะครับ
ท่านมาร่วมบวช เชิญชายแมนแมนอย่าโมรีรอรีบบวชเถิดหนอครั้งนี้บุญใหญ่จิตไม่โลเลใจไม่เลี้ยวหลังแรงไม่อ่อนล้า
วันนี้ได้ทั้งหมดหกคนแล้วเมื่อเช้ากับเพื่อนๆด้วยค่ะ
ทั่วปตาพีมีเพียงคนแสนบวชชายทั้งแดนครั้งนี้บุญใหญ่แสงแห่งตะวัน
มีข่าวดีมาบอกนะคะตอนนี้ค่ะพี่ๆผู้ชายนะคะ ผู้ชายไทยแท้แมนๆนะคะ มาร่วมโครงการบวชแสนรูปกับพวกเรานะคะ ครั้งแรกของประเทศแล้วก็ของโลกเลยนะคะ
ตอนนี้นะคะอยู่ในโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ เราอยากจะเชิญชวนกัลยาณมิตรทั่วโลกนะคะ ให้มาลุยกันให้สุดๆ การที่เราลงมาถึงคนถึงตัวถึงใจเนี่ยนะคะ ประสบความสำเร็จอย่างอัศจรรย์จริง ๆ เลยนะคะ
สวรรค์ยังรอท่านอยู่ยังเปิดประตูรอผู้มีบุญ บวชเธอสร้างพังชนะ เป็นบุญใหญ่ในภพชาติ
หนึ่งแสนองค์ก็ไม่ใช่ธรรมดาจริงๆครับ ก็คงเป็น บุญกุศล คิดว่าคงใหญ่ ผมเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในแสนรูปแน่นอนครับ
ชายแมนแมน รีบบวชเถิดหนอครั้งนี้บุญใหญ่จิตไม่โลเลใจไม่เลี้ยวหลังแรงไม่อ่อนล้าอย่ามัวนึกกลัวทั่วปตาพีมีเพียงคนแสนบวชชายทั้งแดนครั้งนี้บุญใหญ่แสงแห่งตะวันอัศจรรย์ชาย
แล้วก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆนิสิตนักศึกษานะคะ ทั่วประเทศนะคะ มาช่วยเป็นอาสาสมัครนะคะ เชิญชวนให้ทุกคนนะคะ มาบวชพระแสนรูปทั่วประเทศด้วยกันนะคะ
จิตไม่โลเลใจไม่เลี้ยวหลังแรงไม่อ่อนล้าอย่ามัวนึกกลัว
ผมในนามของผู้นำบุญจังหวัดลพบุรีก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้นำบุญที่ออกพื้นที่ทุกๆจังหวัดทุกๆเขตในประเทศไทยให้บรรลุเป้าหมายนะครับ การที่เป้าหมายของหลวงพ่อจะครบหนึ่งแสนรูปหรือไม่ครบหนึ่งแสนรูป ก็อยู่ที่พวกเราทุกทุกท่านร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ
แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเราเล่งสร้างบุญเอาชีวิต
วันนี้ก็ได้เดินทางมาชักชวนให้กับชายไทยนะครับที่เป็นทหารหาญแห่งกองทัพนะครับ ซึ่งจะได้ให้เขาเนี่ยมาเป็นหนึ่งในกองทัพธรรมในการบวชแสนรูปครั้งนี้ครับ
ไปยังถิ่นแดนไกลสุดสายตา เราเป็นคนมีชีวิตล้วนเกิดมาแสวงหาพระ
เดี๋ยวนี้เนี่ยส่วนทหารนั้นเนี่ยเขาให้ความสนใจเป็นอย่างมาก เพราะว่า ส่วนใหญ่เนี่ยเขาตั้งใจที่จะบวชให้ บิดามารดาของของแต่ละท่านนะในวันนี้ก็ถือว่าและก็ได้เป็นการตอบแทนคุณของแผ่นดินในวันนี้ด้วย
ที่ใครอยากสร้างบุญด้วยตนเองเกิดเป็นคนยอมกระทำแต่ความดีจากสุขสีไม่มีจนแต่ร่ำรวยมีชีวิตเป็นเรื่องราววันสดสวยสุขสมหวัง
ก็รู้สึกภูมิใจนะครับที่ได้บวชในครั้งนี้นะครับ จะได้ทดแทนบุญคุณบิดามารดาด้วย แล้วก็ทดแทนบุญคุณแผ่นดินด้วยครับ
มีชีวิตเกิดมาสร้างผลบุญเท่านั้นอย่าปล่อยมันสั่งกระต่ายไปวันวานโอ้
ตั้งใจจะอยากบวชมานานแล้วครับ แต่ยังไม่ ยังไม่ได้มีโอกาสสักทีครับ ก็อยากชวนเพื่อนๆทหารนะครับ อยากให้มาบวชกันเยอะๆ เพื่อทดแทนบุญคุณพ่อแม่และแผ่นดินของเราครับ ขอเชิญนะครับ
ตั้งใจศึกษาพระธรรมวินัยครับ ให้เท่าที่ว่าจะทำได้ครับ จะตั้งใจทำให้ดีที่สุดนะครับ ให้เพื่อนๆทหารทุกค่ายนะครับ ทุกหน่วยครับ เราเป็นชายไทยครับ ครั้งนึงก็ขอให้ได้มาบวชด้วยกันครับ
ผู้ชายศึกษาธรรมนำความสว่างตายดูแสงจันทร์พรางพรายในค่ำคืนเกิดเป็นชายไม่ต้องกลัวทำความดีเป็นชีวิตที่ดีงามประเสริฐแสงต้องรีบบวชชวนชาย
ครับก็ขอเชิญชวนหน่วยต่างๆของกองทัพบกนะครับ ผมก็ว่าเป็นเป็นการดีนะครับ การบวช ครั้งหนึ่งถือว่าครั้งประวัติศาสตร์นะครับ บวชครั้งนี้ หนึ่งแสนรูปนี่ ตั้งแต่เกิดมาก็ยังไม่เห็นนะครับบวชพร้อมกันหนึ่งแสนรูปนะครับการนี้เป็นครั้งแรกนะครับ เพราะเราชาวพุทธนะครับก็เป็นการทำนุบำรุงพุทธศาสนา นะครับให้ เจริญถาวรสืบไปนะครับ แล้วอีกอย่างเป็นโอกาสดีของคนที่ ไม่มีทุนทรัพย์นะครับก็ได้บวชทดแทนพระคุณพ่อแม่นอกจากนั้นก็ได้ทดแทนพระคุณแผ่นดินด้วยครับ
มีชีวิตเกิดมาสร้างผลบุญเท่านั้นมาบวชการสร้างแผ่นดินไทยให้
ครับก็ขอเรียนเชิญนะครับชายไทยที่แมนแมนนะครับเดินทางเข้ามาร่วมโครงการอุปสมบทหมู่หนึ่งแสนรูปทุกหมู่บ้านทั่วไทยพระอาจารย์ขอบอกเลยว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับและอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาตอบแทนพระคุณคุณพ่อคุณแม่และตอบแทนคุณแผ่นดินครับ
ปลื้มครับว่าได้เป็นหนึ่งในหนึ่งแสนรูปครับ เชิญเชิญชวนเพื่อนๆ ทหารนะครับ เข้าสมัครบวชหนึ่งแสนรูปครับ บวชกันเยอะๆนะครับ